สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับ breaking news ข่าวด่วนที่คุณห้ามพลาด เรายังคงติดตามปัญหาที่หลายคนยังเจอและยังหาทางออกไม่ได้ครับ จากการที่ work from home มาเกือบ สอง ปีฮะ นั่นก็คือสถานที่ไม่อำนวยและเสียงรบกวนจากสิ่งรอบข้างครับ ไม่ว่าจะเป็นในบ้านหรือนอกบ้านด้วยกันทำให้เสียสมาธิในการทำงาน และก็ขาดพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองไปครับ เราได้รับการร้องเรียนมาจากผู้ที่ประสบปัญหาท่านหนึ่งครับ ที่อยากจะแชร์ปัญหาของเขาแล้วก็ขอความช่วยเหลือผ่านทางรายการของเราครับ คุณวุฒิอยู่ในสายกับเราแล้วครับ สวัสดีครับ อ๋อสวัสดีครับ ผมขอเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับ คือว่าห้องผมอะครับ มันเล็กมากเลยครับ ผมอยู่ห้องทำงานนี่ไม่รู้เรื่องเลยครับ เพราะว่าต้องยกคอมหนีแฟนผมไปครับ กลัวว่าเสียงมันจะตีกัน ตีแบบเนี้ย แล้วเวลาประชุมอะครับ ผมก็ต้องมานั่งระแวง ระแวงว่าเสียงมันจะเข้ากล้องหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับ เรียก โอ้ย ไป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 เล่นตรงนู้นก่อนลูก ไปเล่นตรงนู้นก่อน ครับ อ่า แล้วก็วันก่อนครับ ผมก็ประชุมของผมอยู่ดีๆอะครับ ประชุมกันอย่างเครียดๆเลยฮะ แฟนผมก็นั่งดูซีรีส์เพลินใจอยู่ดีๆหัวเราะกากขึ้นมาลั่นห้องครับ ผมที่ปิดไมค์แทบไม่ทันเลยฮะ แต่ก็ วุ่นวายกันไปฮะ แต่จริงๆแล้วผมก็อยากได้พื้นที่ที่เป็นสัดส่วนมากกว่านี้ครับ แต่จริงๆก็มีเรื่องกังวลหลายอย่างเลยฮะ กลัวว่าจะกู้ไม่ผ่าน ค่าตกแต่งภายใน กลัวว่าจะไม่พอ อึดอัดมากเลยครับ พอจะมีวิธีแก้ปัญหาให้มนุษย์เงินเดือนอย่างผมบ้างไหมครับ
คุณปรึกษาถูกคนแล้วครับ วันนี้เรามีข่าวดีข่าวด่วนจากอนันดาที่สายช้อนต้องรีบ อนันดาใจดี ขยายโปรโมชั่นจัดเต็ม ให้คุณได้ช้อนต่อเลย ซื้อคอนโด บ้านและทาวน์เฮาส์พร้อมอยู่จากอนันดา วันนี้ถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนี้เท่านั้น อยู่ฟรี สอง ปี รับประกันเพิ่มสูงสุดถึง สิบสอง เดือนครับ กู้ได้เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้ากู้ไม่ผ่านยินดีคืนเงิน แถมแต่งครบพร้อมอยู่ครับ ราคาเริ่มต้น หนึ่งจุดห้าเก้า ถึง ยี่สิบสี่จุดเก้า ล้านบาท ดิวพิเศษขนาดนี้อย่าช้าช้อนเลย โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆครับ สนใจติดต่อที่ Facebook ANANDA Development หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ananda ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับ แม่ว่าไปก็อยากได้สักห้องเหมือนกันนะครับ ผมขอตัวไปช้อนสักห้องหน่อยดีกว่าครับ ไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไป